เอาแล้วผมก็สวัสดีอีกอันหนึ่งด้วยละกันนะฮะอันนี้ test แบบไม่ตัดต่อนะครับเออ test ความละเอียด Full เอช ดี ยี่สิบห้า frame per sec ในแบบ All I นั่นเองครับนะ ผมลองใช้ระบบ All I ในการถ่ายดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับกล้อง เก้า ปีที่แล้ว สิบ ปีแล้วนะฮะ ลองดูนะครับว่าเป็นไง นะครับ สีสันตอนนี้ผมใช้เป็น Photo Style แบบ Standard นะครับอืมแล้วก็เลนส์ kit สิบสอง สามสอง นั่นเองนะครับนะ ใช้ เอฟ สามจุดห้า นั่นเองนะครับนะ โอเค แล้วก็เป็นการ test กันสั่นไปในตัวด้วยนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีกันสั่นใน body นะฮะ ตอนนี้ใช้กันสั่นในเลนส์ Mega โอ ไอ เอส นั่นเองนะครับนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ไมค์ที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็น Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน นั่นเองนะครับนะ ลองดูนะครับว่าถ้าเดินเดินถ่ายจะเป็นยังไงนะครับนะ จริงๆน้ำหนักตัวกล้องเนี้ย gh3 เนี่ยมันประมาณ จี แปดห้า จี เก้าห้า เลยนะครับนะ มันหนักกว่า จี เจ็ด นิดนึง มั้ง นะ ประมาณนั้นนั่นแหละนะ เราลองดูนะครับเป็นระบบ All I ในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่า Face Detection นี่ไม่ไม่จับเลยนะครับ จี เจ็ด มันยังมีจับบ้าง นะ อันนั้นอันนั้นถ่าย โฟร์ เค ไง ไม่รู้ว่า solution อื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่นี้นี่ จอหน้ามันก็ยังไม่มีกรอบ Face Detect นะ มันจะไปโฟกัสหลังไหมเนี่ย เอาเป็นว่านั่นแหละนะครับ ถ่ายเป็น MOV ยี่สิบห้า frame per sec นะ All I เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง bitrate เออ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ โอเค เอ๊ะแต่ว่าการ์ดมันเหลือน้อยแล้วว่ะ
มันก็เว้าเรื่อง
คือ MOV มันจะอัดได้ไม่จำกัดเวลานะครับ
มีแต่เงินกับเงินทั้งนั้นเลย
แต่ว่า
ทุกทุกวันนี้คือเอยคือว่ามันอาปากมากับเงินอย่างเดียว
แมมเหลือน้อย
คือว่าเอยทุกมือนี้เอยคือบ่อยากดิ้นรนแล้ว
โอเค
เอยอยากใช้ชีวิต
เดินข้ามถนนแล้ว อันนี้จะสั่นๆหน่อย
ร้อนใจเรื่องนี้
โอเค ประมาณนี้แหละ โอ้ย เมื่อยแล้ว
คนนั้นคนนี้คือว่า
อ่ะ บ๊ายบาย
มาทำงาน